เมื่อกี้มี step หนึ่งของแพทเป็นเป็น
ว่า อ๋อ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 ทำไมทำไมมันมันมันดูมันดู makeup มากเลยนะมันดูแบบ
เออพี่ว่ารอบนี้แพทน่าจะไปทางสายแบบ cosmetic อะไรอย่างเงี้ย
พรีเซนเตอร์พรีเซนเตอร์ไหนลองดู
ไหนไหนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ลองดู
ทำสมมุติว่าเราได้เป็นพรีเซนเตอร์ของ
สมมติ
cosmetic เราจะทำท่ายังไง สมมุติว่าเป็นเอ่อแป้งพับ
啊，比如是拿到
สำหรับผู้ชาย
คือคือเราจะเล่นอย่างนี้แบบทุกงานเลยใช่ป่ะแบบแฟนมีทุกงานก็คือต้องมีแบบ
化妆品的广告。
เอ้าครั้งที่แล้วออกไปปั๊บเราก็ได้อยู่ดีๆเราก็
เล่นอย่างนี้ป่ะ
อ่า
上次也有拿到了一个。
รอบนี้เราก็แล้วดูหล่อๆอย่างเราผิวดีอย่างนี้ มันต้องเหมาะกับเครื่องสำอาง
เออ เออ
皮肤皮肤这么好，应该是适合化妆品的。
เนี่ย ไม่ไม่ว่าจะจีนจะไทยแต่ตอนนี้คุณลูกค้า
เออ
ถ้าได้คนนี้ไปเป็นพรีเซนเตอร์ผมพูดได้คำเดียว สินค้าขายดีระเบิดระเบ้อ
ผลิตไม่ทันผลิตไม่ทัน
เจ้าป่าดาวทุกคนจะซื้อไหม
不管是中国太买不买？
เกินไป
พร้อมนะพร้อมนะขอขอดูหน่อย
พร้อมนะ เออ
สามสองหนึ่ง action
น่ารักอ่ะเออเออพี่เปลี่ยน เออมองไม่เห็น โอ้
奶面
เออ
มองไม่เห็น
อ่ะ
看不到，
ใช่ไหม
ถอยถอย
奶面
ได้
ถอย
看不到。
ได้ได้เดี๋ยวผมมาอีกรอบเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมมาอีกรอบสาม
นิดนึงถอยนิดนึงเออเออ รอบนี้
再来一次。
สอง
อ่ะอีกรอบ
มาเลยสามสองหนึ่งได้ไหมได้ไหม
จะได้จบจะได้จบ
โอเค โอเค
จะได้จบ
โอเคนะฮะหรือหรือเราจะเป็นแบบ